สุขสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน
กดมันสิบ่ติดบ่
ตอนนี้กำลังทำพิธีอยู่พี่น้องกาเกียมย่อเข่ากะเหียบห้อยแล้ว กินข้าวกินปลาเหียบห้อยแล้วทั้งแม่ครัว ทั้งเจหนาดำเจหนาแดง
บายดีพี่น้องทอดบายเลยพี่น้อง
ทอดปลา เตรียมไว้บัดตอนเพิ่นกลับมาพอดีเป็นช่วงแลงพี่น้อง ช่วงแลงนี่ก็จะ
ช่วงแรกพี่น้อง
เตรียมอาหารไว้ให้เพิ่นอีกเนาะ จะทอดปลา
เจ้าเห็ดแจกเลยดิ
แม่น
แล้วเจ้าเห็ดแจกเลย
ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เอิ้นแจกไปไปไปฟังมาแล้วกลับมาแล้วก็เฮ็ดพิธีแจกข้าวเลยหรือว่าเฮ็ดบุญเลยได้พี่น้อง ในมื้อเดียวนี่แล้วเลย ว่าซั่น
ศาสนาคริสต์
แม่นแล้วเฮายังบ่ฮู้ว่าสิ พาไปเบิ่งเนาะจะฟัง บ่อนใดยังบ่ฮู้แต่ตอนนี้เบิ่งบรรยากาศอยู่ในครัวก่อน แม่ค่อมก็มา
มันบาปเฮาบ่ม่วนบ่
พี่น้องป้องปายบ่ว่าจะอยู่ศาสนาใดก็ซอยกันคือเก่าพี่น้อง พี่น้องกันคือเก่า
มาด่านพร้อมเบิด
เฮ้
งาม
อุ้ยอุ้ยคือนางงามแท้นี่นะ
งาม ขอโทษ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 สวัสดี
สบายดีพี่น้อง
มันมาเอาเรื่องลูกชายไปเยี่ยมมันมาเอายังดอกมันมาบ้านมาเมืองดอกก็คุณลูกชาย
โอ้
เออ
นางว่าซิวๆเนาะหมู่ไปเห็ดยังเลย
เออ ซิว
เออ
พบแบบมีบรรยากาศ
เออเฮ้ยเงินกันเทหนึ่งก็เลยคุยกัน
แม่นเขาเจ้ายังทำพิธีอยู่เนาะทางเฮาก็คุยกันถ่าซะก่อน
ใกล้แล้วบ่นี่
เด้
สิบสองโมง
แม่น
ครึ่ง
ก็พอดีเผื่อแล้วก็สิบ่ายนี่แหละ
ครึ่งนะได้สองโมงครึ่งนะได้
อืม
บ่ายโมงยัง
ก็เผื่อเขาเจ้าอันนั้นก็สิบ่าย
อืมพอดีอยู่แล้ว
อืม
แล้วแรกจะว่า
เผื่อทำพิธีแล้ว
เคยมาจากเถื่อพี่น้องเอ้ยงานอันนั้น
เราจะย่างก็หาจะ
บ่เคยติ
บ่เคยอันคิด
อืมแต่เมานะ เคยหลายหลายแล้วแต่หลายศพเติบเลยได้นี่
บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าดำเนินการแบบใดบ่เคย
แต่ว่า
แบบนี้แหละ
ครั้งแรก
แต่แต่ว่าอันบ่ได้มีเก็บภาพมีมีงานเดียวงานแม่จุกเนาะ
เจ็บบ่
เฮาถ่ายคลิปนะแต่ว่าน่าจะเป็นช่องสาวแพง แล้วก็งานพ่อแก้วเด้ สอง
อันนี้ไปหอดคนเขาจะสิมันเว้าก็คงเฮิงอีกจังได้อารมณ์
หึ แม่นทำพิธีอีกได้ แม่นแม่นทำพิธีอ่าน
บ่แม่นคือไว้อะไรคือเฮาแบบว่า
แม่น
แบบว่าคือ
ก็แบบเฮาแหละไปเฮาก็ไปสวดอยู่ปราสาทอีก
คนละแบบแบบนั่นแหละ คือกันนั่นแหละแต่คนละสำเนียง
เออ
อ่ะทีมงานล้างจานก็แล้วเรียบร้อย อิหยังกินกินกิน โอ้ยไอติม ไอติม อันเท่าใดเนาะไอติมบัดนี้ ใกล้สิแล้วล่ะบ่เจ๊ พุทธในซ้ำนี่ละวะพี่ พระเจ้ายังทำพิธีอยู่เนาะก็สิ เป็นแบบห้องเพลงพี่น้อง ศาสนาคริสต์ เพราะว่าจะศาสนาใดก็ พี่น้องคือเก่านะพี่น้องปองปายเนาะแล้วแต่ แล้วแต่คนเชื่อถือ แต่ว่าความเป็น พี่น้องก็ยังคือเก่าพี่น้องเนาะ มีการมีงานมาซอยกันคือเก่า จะคือย้ายหมองนั่งละบัดนี้ สบายดี กินกับไผอะน่ะ คนเดียวบาดนี้ หมู่อิ่มเบิดล่ะ สาวหลังกินตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งนำกันพี่น้องกับทอดปลา ฮะ อ้าวพัดลมเออถืออยู่เนาะ
เอาเอาเอาหวดมาดูฮะ บ่ละ เอาหวดมาให้คอยแน่คอยสิ
เอา
จกค่ะเออ ใจบ่หน่อย
ป้าอ้วนน้ำรักอัน ป้าอ้วนนี่น้ำรักไม่ไงจะปี
น้ำลังแม่ใหญ่ได้
ปีวะ
สองสิวัง น้ำลังรุ่นน้องผู้หนึ่งหนนะก็สิวังสอง อ่าสองสามปีนี่แหละเฮ้ย
ไอ้ต้นนั้นป้าอ้วนนี่
ประมาณเก้าหานะเราน่ะ อีแม่ใหญ่เก้าเจ็ด
บ่ไม่ไงก็แปะล่ะ
เก้าแปดย่างเขา
เพราะว่า เออ
เก้าแปดบ่
เพราะว่าลุงกำใต้นะเราเราก็เจ็ด
อืมเออเออเออมัน
ใช่เรา เจ็ดสิบเจ็ด
มันกำเสียปีแล้วนี่บ่เฮ้ย บ่แม่นวังแรกนี่ติ
แรกหนึ่งไหมวะ
เดือนหกปีแล้ว
ลุงกำหั่นใดเออแน่เก้าแปดแล้วซะแม่ใหญ่ อืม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  แม่ใหญ่เก้าแปดแม่ใหญ่นี่ก็สิเก้าหก
เก้าหกเก้าเจ็ดอีนี่
อืมเก้าหก ต้องลื่นกันสองปีกับแม่ใหญ่นะ
ป้าอ้วนนี่สีน้ำล้างอันมีกำ สองปีสองปีนี่นะ
แม่นแม่นแม่น
หมู่ไปได้แล้วไปบ่ได้แล้วอ่ะ
มันเป็นผู้สาวผู้ห้านคือกันเด้อ ป้าตุ้มนะก็ส่งกันอยู่เบิดขึ้นกับนาง บุญมาคำมาทุ่มมาเด้ซื้อซะเพิ่น
พี่จะมา
มีแต่มาจังว่าสำคัญซะเพิ่นน่ะ
เออ ทำกันไปเข็นผายลงควง เข็นผายลงควงสมัยตะกี้ บัดนี้เดือกมาแล้วไปส่งกันบัดนี้ ลงควงแล้วก็สิต่อตำเข่าได้นะเฮ้ย ถ้าข้าวกี้เนาะคันแจ้งมาเนาะ ก็สิเมื่อนอน ไปส่งกันจะสอดแจ้ง จนบ่ได้นอนส่งกันไปลบไปลบมาอยู่
เดี๋ยวหันจะกับอยู่เด้ ส่งกันออกมาหน้า
ห้าสิย่อย
มันเหนียวนี่ตัวได้เหนียวแล้วบ่ใช่นี่นี่ โอ้ยไปตุบใช้ชนะ
เขายัง เขายังแต่ว่ามันเขาเนี้ยติ
บ่เหนียวก็เหนียวต่างเหนียว
มันเป็นก้อนและอุ่นใหม่
สวัสดีพี่น้อง
อืม
เขาเนี้ยมันก็เนี้ยตัว
บ่มันมีข้าวเย็นนำเด้นี่
เป็นก้อนเฮาก็อุ่นให้มันเปื่อยใส่กันแล้วก็เนาะบ่ต้องอุ่นเฮิง
อุ่นพอมันขึ้นอายมันนะ
อืม อุ่นกินใหม่เพราะยังหลายอยู่ บ่ต้องบ่ต้องมาใหม่มันยังหลาย
สาธุเนาะพอดีแนวกินก็ดี
สาธุบ่ พอดีเป๊ะเนาะ
แม่นตอนนี้ยันแต่แนวกินบ่พอ
พอแล้วเป็นยังตัวนี้ ปาดมัน
อะไรท่อง
กินยังอะนะเฮ้ย
เด้อ กินข้าว เป็นร้านเรา กินเลย
เรียบร้อย
เต้งนั่นเมื่อจอบลูกอากามาแล้วก็ไปมัสการแล้วก็มากินขจัดที่ลงไปเลย
อืมมาตรการแล้วเลย
ยังบ่แล้วเอ๊ะก็มากินก่อนจะนั่งแล้วก็เดี๋ยวสิได้กิน
เนาะแล้วแล้วก็ไปแล้วบ่
อืม
อืมอืมอืม อืมอืม
บ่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 แม่น
มานั่งพ้อยหมองนี่อีกแล้วได้ไหมคอมนะ
ดึงหยาดึงอยู่มาจิ้มแก้วจิ้มข้าง
พันบกคิ้วเด้อ
จังว่าแล้วสงสัยนั่นน่ะบ่จักพันน่ะพันบ่คิ้ว
พันเอาเลขเอาหวยบกคิ้วเขาอะ
จิ้มแล้วถ้าดึงมา
ผู้เสือเหลืองน่ะกุบแกงยังน้อผู้เสือเหลืองน่ะ
เอานอนเนาะ
คือเห็ดหัวหยองหัวหยุ่งเท่าหน่อย
ติดสปอยแน่ติดสปอยแฮง อุ้ยอ้าวพี่น้องเอ้ย
สิย่างไปเบิ่งทางหน้าก่อน
คือสิคึมๆหักอ้าว อบอ้าวเหลือเกิน
เอาบ่แม่นแล้วล่ะบ่เฮ้ย น่ะคนลุกแล้วได้ ลุกแล้วได้ เขาเจ้าลุกล่ะ อ่ะเสียงเสียงเพลงเงียบไปล่ะ เสียงเพลงเงียบไปล่ะพี่น้องน่าจะ น่าจะแล้วล่ะบ่จักพิธีเพิ่นเนาะ แม่ครัวนี่คือสิได้เผากระทะอยู่นี่แหละเนาะ ฮะ บ่ได้ไปได้เผาครัว เออ
คนนี่ไปบ่ได้ดอกเผาคั่ว
อ่ะแม่ครัวได้เผาครัว
แม่ครัวก็ได้เผาครัวบ่ได้นี่แต่ครัว
อืม
เอ้ย แม่ครัวนี้แต่ครัวกับ
บ่ได้แล้วเนาะเขาหายแล้วเนาะ
อุ้ย ขอโทษแม่ครัวได้
ทอดปลาไปใส่เบิดบ่บ่
มาเราบ่เห็นแต่กระซา
มาแล้วบ่เห็นซะบ่
เจน่ะแดงกับเจน่ะด กะยาเขาใส่ให้ ำเขาให้หับผิดชอบแล้วบ่มีความหับผิดชอบมาถามหาแล้วเนาะ
<laughs> เออ อ๋อคือบ่หาหาตังมานั่งที่
โอ้ยหาตังค์กับบ่มีก็ยังยืดปวดขาไปแล้วว่ะ
เออ อ่ะเดี๋ยวเขาเจ้าแห่ไปก็มีตังเนาะผู้เด้ผู้ผู้ว่างแล้วเด้น่ะ
อย่าแล้วจะไปสะก่อน
เดี๋ยวผู้นั้นแบบ
ไปซะก่อน มันบ่ว่างจักเทื่อเด้ ยืนจนเลือดลงคาเลย
<laughs>
กันยังว่าจมหาแต่ตะเฮิงนั่นน่ะ
ไปหามาเนี่ยหมดหมด หมดไปหาโต๊ะมาให้แม่ครัวหน่อยเฮ้ยทั้งน่ะ อ่ะ
แนมทางใดมันกับบ่ว่างก็เลยเลือดลงคาได้ว่ะ
อ่ะ ไปหาเอาโต๊ะมาให้แม่ เออเฮาก็ถามอยู่เฮาบ่พอซอยไว้ละบ่เพิ่นกลับมามันบ่น่ะเฮาสิได้หยิบก้อยแก่เลยก็แม่นแหละ
ได้ไหม แล้ว
เจ้าสิไปบ่ แน่คันไผบ่ไปละซอย คันไผบ่ไปละซอยแล้วเด้อ มันบ่หลายซอยบ่หึงกันแล้วดอก คลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ พบกันคลิปหน้าพี่น้องโชคดี โชคดีเบิดทุกท่านทุกคนเด้อขอบอกขอบใจที่เขาเบิ่งเขาชม ขอบพระคุณหลายๆที่เขาเบิ่งเขาชม อยู่กลางทุ่งนาเลยพี่น้องเอ้ย พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อโชคดีมีความสุขบัดนี้เฮาก็สิไป พูนละ ไปส่งสการเนาะ